สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับวิชาคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กับคุณครูอัมพรกุลสุรักษ์ หรือเด็กๆเรียกว่าครูแอมค่ะ วันนี้ครูแอมจะมาสอนเด็กๆเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกค่ะ ปัญหามีไว้แก้ แต่เราจะแก้อย่างไรนั้น วันนี้ครูแอมมีขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหามาฝากเด็กๆกันค่ะ เรามาดูขั้นตอนที่หนึ่งเลยค่ะ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา เด็กต้องวิเคราะห์ว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไร สิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือตัวเลขค่ะ ที่อยู่ในโจทย์ สอง สิ่งที่โจทย์ถามเช่น กี่บาท กี่คน กี่ผล กี่ต้น ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สอง การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา เราจะใช้รูปแบบของบาร์โมเดล ขั้นที่สาม การแก้ปัญหา ในขั้นนี้ประกอบด้วยประโยคสัญลักษณ์ วิธีทำ และคำตอบ หลังจากนั้นนะคะ ไปที่ขั้นตอนสุดท้ายคือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบค่ะเด็กๆค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างของโจทย์ปัญหาการบวกกันนะคะ เด็กๆสามารถช่วยคุณครูอ่านได้เลยค่ะลูก อ่ะ เริ่มเลยค่ะ นารูโตะมีหนังสือการ์ตูน สามสิบห้า เล่ม ซื้อเพิ่มอีก หกสิบสอง เล่ม นารูโตะมีหนังสือการ์ตูนทั้งหมดกี่เล่ม เมื่อเราได้โจทย์มาแล้ว เด็กๆคะ นึกไปถึงขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหากันค่ะ ขั้นที่หนึ่งให้ทำอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ นั่นก็คือขั้นของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาใช่ไหมคะ อ่า การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาประกอบด้วยอะไรคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ซึ่งก็คือตัวเลขใช่ไหมคะ เด็กเห็นตัวเลขที่อยู่ในโจทย์ถูกต้องไหมคะ คือเลขอะไรคะ สามสิบห้า กับเลข หกสิบสอง ซึ่งเลข สามสิบห้า บอกอะไรเราคะ บอกว่านารูโตะมีหนังสือการ์ตูน สามสิบห้า เล่ม และเลข หกสิบสอง บอกเราว่าซื้อเพิ่มอีก หกสิบสอง เล่ม นี่แหละค่ะลูกค้าเรียกว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ค่ะ เมื่อเราได้ในส่วนของสิ่งที่โจทย์กำหนดให้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราต้องทำอะไรคะ อ่า หาสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมคะลูกคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือข้อความที่เหลือค่ะลูก คือนารูโตะมีหนังสือการ์ตูนทั้งหมดกี่เล่ม อ่า เก่งมากค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนที่สองค่ะ ขั้นของการวางแผนเพื่อแก้โจทย์ปัญหาในรูปของบาร์โมเดลนะคะอ่ะบาร์ที่หนึ่งมาเลยค่ะ มีหนังสือการ์ตูน สามสิบห้า เล่ม เด็กๆคะ นารูโตะซื้อหนังสือการ์ตูนเพิ่มอีก หกสิบสอง เล่ม ฉะนั้นจำนวนหนังสือการ์ตูนจะมากกว่าหรือน้อยกว่า สามสิบห้า เล่มคะอ่ะเก่งมากเลยค่ะ ใช่ไหมคะ ต้องมากกว่า ฉะนั้นเราก็นำบาร์โมเดลตัวที่สองนี้มาวางต่อกัน ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะหาว่านารูโตะมีหนังสือการ์ตูนทั้งหมดกี่เล่มค่ะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนที่สามค่ะ ซึ่งเป็นขั้นของการแก้ปัญหา เด็กๆจำได้ไหมคะว่าขั้นตอนนี้มีอะไรบ้างอ่าเก่งมากเลยค่ะ อันที่หนึ่งใช่ไหมคะ ประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือข้อความที่เป็นตัวเลขอ่าในโจทย์มีตัวเลขอะไรบ้าง เลขสามสิบห้ากับเลขอะไรคะ หกสิบสอง เด็กก็เอาตัวเลขในโจทย์นั่นแหละค่ะลูกค้ามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ เมื่อกี้วิเคราะห์มาแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะแก้ปัญหาด้วยวิธีบวก ฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า สามสิบห้า บวก หกสิบสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมหรือช่องว่าง เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปทำอะไรคะ แสดงวิธีทำถูกต้องค่ะ วิธีทำทำอย่างไรก็สังเกตที่ประโยคสัญลักษณ์ของเรานะคะ เลขตัวแรกของเราคือ สามสิบห้า เด็กกลับไปดูที่โจทย์ค่ะ สามสิบห้า บอกอะไรคะอ่าบอกว่านารูโตะมีหนังสือการ์ตูน สามสิบห้า เล่ม นี่แหละค่ะ เด็กเอาข้อความนี้ลงมาเขียนบรรทัดที่หนึ่งค่ะอ่าต่อไปค่ะ เลข หกสิบสอง บอกอะไรคะ บอกว่าซื้อเพิ่มอีก หกสิบสอง เล่ม เราก็เอาลงมาเขียนในบรรทัดที่สอง เด็กๆคะเขียนตัวเลขให้ตรงหลักด้วยนะคะ หลักหน่วยหลักสิบเขียนให้ตรงหลัก แล้วเด็กคะสองจำนวนนี้เนาะทำอะไรกันคะอ่าบวกกันใช่ไหมคะ เราก็ใส่เครื่องหมายบวกค่ะอ่าและเด็กๆอย่าลืมนะคะ ขีดเส้นใต้ตรงนี้เนาะหนึ่งเส้นอ่าเด็กๆคะสงสัยไหมเอ่ยแล้วข้อความสุดท้ายล่ะ นารูโตะมีหนังสือการ์ตูนทั้งหมดกี่เล่ม อันนี้เขาเรียกว่าสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหม เราตัดทิ้งไปไหม ไม่ค่ะ เอาลงมาเขียนในบรรทัดที่สาม เอ๊ะ เหมือนจะมีคำหนึ่งหายไป เด็กเจอไหมคะอ่าเจอแล้วค่ะ คือคำว่าอะไร คำว่ากี่ใช่ไหมคะ ในบรรทัดที่สามจะไม่มีคำว่ากี่ เด็กสงสัยไหม ทำไมไม่เขียน อืม เก่งมากค่ะ เพราะว่าคำว่ากี่ของเราเปลี่ยนไปเป็นตัวเลขคำตอบแล้ว ถูกต้องไหมคะ ห้าบวกสองได้เจ็ด สามบวกหกได้เก้า นี่ไงคะ นารูโตะมีหนังสือการ์ตูนทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด เล่มค่ะ เย้ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะ คือขั้นตอนของการตรวจสอบความสมเหตุสมผล เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ เราวิเคราะห์กันว่าคำตอบของเราจะต้องมากกว่า สามสิบห้า และนารูโตะก็มีหนังสือการ์ตูนทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด เล่ม เก้าสิบเจ็ด มากกว่า สามสิบห้า ดังนั้น เก้าสิบเจ็ด จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ค่ะเด็กๆคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวน ฝึกทำทุกวัน ฝึกทำบ่อยๆนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้มีความรู้และเข้าใจมากยิ่งขึ้น และวันนี้ครูแอมต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ